สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ 25 พฤษภาคม 2567พี่น้องพบปะกันตลาดนัด โคกระบือหนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับขอประชาสัมพันธ์ตอนนี้แอมมี่ยามไลฟ์สดใน Facebook แฟนเพจเดินดูวัวงามเนาะ Facebook แฟนเพจเดินดูวัวงามนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะบ้านชมเป็นการสดๆมากันนะครับทางไลฟ์สดใน Facebook นะครับแจ้งวันหยุดมาครับแอดมินหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับวันนี้บรรยากาศควายเนื้อคึกคักนะครับ คอก XS คอกของในห่างซิวเวียดนามนะครับ ซื้อตัวที่ 20 21 แล้วนะครับ ซื้อนะครับ ควายเนื้อขายดีนะ ต้องหันในห่างข้างใต้ครับนะครับ ในห่างสิวบ่ค่อยเห็นหน้ากันโดนแล้วนะครับ มีเวียดนามกับมาต่ออยู่เนาะ 12,000เท่าไหร่ ต่อกันนะ เวียดนามกำลังให้ราคาอยู่กำลังต่อราคากันอยู่ อ้วนนะ หัวสาวอ้วนๆเอ้ยควายสาวอ้วนๆเนี่ย ในห่างเวียดนามก็ตอน ขาดทุนด้วยสั้น สูง 127แต่103นี่นะครับอ้วน
2,000เนาะ2,500
ครับ
2,500
2,500เอา ควายงามนะผู้หาง เอา ในห่างเวียดนามว่าซื้อเป็นควายเนื้อบ่ได้ซื้อควายงามนะครับ ส่วงดีนะอ้วนนะครับผู้หางดีนะครับแข้งขาดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นควายงามเลยนะครับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ใดนะ
บ่ 3,000อ่ะไป
2,000เอา เวียดนามให้ 2,500กัน ห้องไว้หลายไปไหนนะมัน
เดี๋ยว3,000
เท่าไหร่นะ
23
23นะครับ 23,000นะ ขาดกันอยู่500
ลูกพี่กูไทย
นะครับ ลูกพี่อุทัยนั่นครับ คือเดี๋ยว25เนาะ เศร้า 23 23,000ลูกบิ๊กอุทัยสน กระดานหลังใหญ่ๆหน่อย เนาะ ควายนะผู้หางกับงามน้องผู้หางใหญ่ๆเนาะ ลูกสาวบิ๊กอุทัย ขวัญสองข้างกับนี่เนาะ ขวัญกับหูด้วย ครับ เศร้า ครับเป็นสายพัฒนาเลยนะครับ เวียดนามให้ 22,500ครับ ให้ อนาคตไปก็เป็น ไปน้ำเวียดนามก็เป็นควายเหนือเลยเนาะ ครับ ไปน้ำเวียดนามเป็นควายเหนือนะ ค่ายดีด้วยนะผู้หางได้ผู้หาง ค่ายดีผู้หางผู้ดีผู้หาง ป้ากุ้งสวัสดีครับป้ากุ้งสวัสดีครับนะครับ ราคาควายนำนะครับ นี่เบอร์ติดต่อกัน
ก็จะต่อกับเบอร์นั้น มันหาใครมีบ่
เดี๋ยวไปเบิ่ง
มีเบอร์บ่ มีเบอร์ติดต่อบ่เจ้า
บ่มีนะครับครับขอบคุณครับ ครับลูกสาวบิ๊กอุทัยมันสาวสามมันว่าอยากได้ บักนี้ หน้ารอเด้เนาะ ไปอยู่น้ำบ้านก็สิรออยู่ดอกแต่ว่า มันบ่เข้าเกณฑ์นะครับ มันหลุดเกณฑ์ปัจจุบันนะครับปัจจุบันมัน พอพันธุ์ธรรมดาก็ นะครับ พอพันธุ์รับจ้างธรรมดาก็155ขึ้นแล้วนะ160นะครับ พอพันธุ์รับจ้างทุกมื้อนี้สเปคพอพันธุ์รับจ้างต้อง155 160ขึ้นนะ เตะกันหลายไปไหนนะมันควบนี่ สงสัยสิหลายมัน ขายเวียดนาม ย่างแบบบ่ปากบ่เบาเนาะ ไปเบิ่งข้างในต่อนะครับ ห่างเวียดนามกำลังต่อราคาอยู่ ต่อราคาอยู่เนาะ 30,000 แม่ลูกลูกแม่ ครับแม่ลูกลูกแม่แม่สูง135บวก ถือบ่หอยขั้นมากัดนะมันเป็นตุ่มๆเนาะ หอยขั้นกินมัน ไปนอนน้ำมีบ่หอยขั้นครับ แต่ว่าลูกดีด้วย หาง เราเพิ่นเปิดไป42เวียดนามมาให้30,000นี่กัน ห้อง42ให้มาแล้ว39,000เนาะเวียดนามให้30,000เพียงเวียดนามต้องการ30,000เพียงครับ ควายเนื้อรุ่นใหญ่ๆเนี่ย ควายเนื้อรุ่นใหญ่ๆนี่มัน
ตัวนั้นผู้ใดเอาไปเนี่ย
เดี๋ยวแอดมินขอเร่งกันเนาะ ขอเร่งสักครู่นะครับ ใส่140 135บวก140ออกสิว ฉีดออกหรือสื่อ เขาจะลบแล้ว บ่ได้ราคากันนะครับ เวียดนามกำลังต่อราคาอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้กัน เบิ่งรุ่นใส่ใหญ่ๆ รุ่นใหญ่ๆ รุ่นใหญ่ๆนี่ค่าจักบาทนะครับนี่ 40,000 ปลายพี่น้องครับเอาใส่นี่เป็นห้องไว้40,000 กว่า 40,000 กว่าว่าซั่นนะครับ งามๆครับหนาซื้อนะครับ คุณชัยชุมพรครับ เอาห้อยเป็นมา145 บวกนะครับ ผู้ใหญ่นะครับ40,000 ปลายสำนักนะครับ ผู้บักเพิ่นได้กันว่าคอกซิวตัวที่24บ่ เพิ่นลบออกน่าจะบ่ได้ราคากันนะครับ เวียดนามฉีดสีไว้นะครับเพิ่นลบออกแล้วนะครับ อ้วนๆใหญ่ๆผู้ราคายังตึงอยู่นะครับ40,000 กว่าก็ถือว่าตึงนะครับราคานี้นะครับ คอก R คอกตัว R ตัวที่28ครับมันนี้ซื้อหลายนะครับคอก ในห่างนั่น ตัวที่10นะครับ คอก B คอก B ตัวที่7 XS ตัวที่23ครับคอก X คอกซิว ครับ มื้อนี้ฮะในห่างนั่น ซื้อบ้านเนี่ยถึง10ตัวนะบ้านได้เห็นถึง10ตัวนะครับ คอก AB
ไม่ขายหรอวะ
ตัวที่10นะครับ เมื่อนี้ ในห่างมาหลายคอกอยู่นะครับ มาหลายคนเอาได้กันแล้วได้กันแล้วทางนี้ครับ ทางได้กันแล้ว ได้กันแล้ว ได้กันแล้วนะครับ คอก AB ตัวที่12ครับ 17,500ผู้สูง127อยู่นะครับ ในห่างหนังสือ 17,500ใช่ไหม ในห่างเพิ่นให้หลักหมื่นนะพี่น้องครับรอด20,000นะครับตัวนี้นะครับ บักผูใหญ่สูง130บวกนะครับ บักผูอ้วนๆนะครับ เพิ่นเปิดราคาหลอด20,000อยู่นะครับ มื้อนี้บรรยากาศทาง โซนควายเหนือก็นะครับมื้อนี้ขี้ตมหลายนะครับฝนตก นะครับอย่าลืมได้ไหมน้องครับมาสนามช่วงหน้าฝนนี่นะครับ ถ้าเป็นเกิบบูทได้ก็นะครับรองเท้าบูทนะครับ ควรจะเป็นรองเท้าบูทนะครับ มายางนะครับ ถ้ามายางสนามก็ควรจะรองเท้าบูทมานะครับช่วงนี้นะครับ หน้าฝนนะครับ เพิ่นให้หมื่นกว่าบาทนะครับบักคู
เจ้าตัวใดก็บ่ได้บ่ได้
พันธุ์เวียดนามก็ได้แล้วพี่น้องครับ คอกโอ้54แล้วนั่นนะ คอกแอล ตัวที่54
เอาของข้างใน